ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันในเดือนเมษายนนี้นะครับผมเรื่องของการงานเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับผมผู้ใหญ่อุปถัมภ์แบบขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่า ธุรกิจก็ตามนะครับผมเรื่องของการเงินครับผมก็ มีค่าใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ก็มีให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนแล้วก็การยืม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกันนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับพิธีกรในรายการของเรานะครับคุณไม้นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณไม้ก็จะมาเป็นพิธีกรที่คอยถามคำถามจากคนทางบ้านให้นะครับถ้าพร้อมเราก็มาเริ่มรับชมคำทำนายกันเลยครับผม คำทำนายนะครับผมดวงชะตาเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันนะครับก็ต้องบอกว่า
อืม มาค่ะ พออาจารย์ นี่ดีเลย
ดี
ดี ดีนะคะ
ดีครับถือว่าดีแล้วก็การเงินก็ดีอยู่นะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ดวงของชาวราศีกันในเดือนนี้
ค่ะ
นะครับผมงานเด่นแน่ๆงานเด่นมากๆเลยนะครับแล้วก็งานเด่น
อืม
จริงๆสุขภาพก็เด่นนะแต่จะบอกให้ว่าเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ เด่นในทางที่ดี
ใช่ครับผมเด่นในทางที่ดีอยู่
<chuckles> เด่น เด่นโดดออกมาเลย อืม
โอเคครับผมในเดือนนี้นะครับผม ดวงของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในเดือนเมษายนเนี้ยนะครับ
ค่ะ
เจาะลึกลงไปในเรื่องของงานเนาะ มีดวงที่เขาเรียกเปิดมา3ใบเนี่ยเป็นดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์3ใบเลย
อืม อืม
เรียกได้ว่าเป็นดวงเป็นเดือนที่แบบชาวราศีกันนะไปทำงานไปไหนมาไหนจะเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีมากๆนะไปออกสังคม
อืม
ไปออกสังคมไปเจรจาไปเสนองานทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโอ้โอกาสที่จะปิดงานโอกาสที่เราจะหางานได้มีสูงมาก
สูงมาก อืม
แนะนำครับผมเดือนนี้ให้ชาวราศีกันเนี่ยออกสังคมเยอะๆเจอผู้ใหญ่เยอะๆนะครับผมแล้วก็เราจะได้งานจากตรงนั้นนี่แหละครับเราจะได้งานเราจะได้โอกาสใหม่ๆเราจะได้สิ่งที่ทำให้เราเหมือนได้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นนะครับโอกาสดีๆเนี่ยมาจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มักจะมาจากการได้ออกสังคมนั่นเองนะครับแนะนำว่าให้เจอผู้หลักผู้ใหญ่คนใหม่ๆจะดีกว่านะครับจะดีมากๆไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่จากวงการพวกธุรกิจ
อืม
ค้าขายหรือจะเป็นพวกหน่วยงานราชการนะครับผมก็ ดวงดีมากๆเลยนะครับผมมักจะได้
ได้เหมือนกัน
โอกาสดีๆมาเสมอทีนี้ต่อมาเรื่องของการเงินในเดือนนี้การเงินในเดือนนี้นะครับผมก็ ต้อง มีค่าใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือนเลยดีกว่าในเดือนนี้นะครับมีเดี๋ยวก็ไม่เป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าไม่ได้ก้อนใหญ่นะ
ค่ะ
ก้อนเล็กๆยิบๆย่อยๆออกเรื่อยๆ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 นะครับประมาณนี้นะครับ
ยิบยิบย่อยๆแต่มันจ่ายทั้งเดือน อืม
ฉะนั้นก็ใครที่ชอบช้อปปิ้งอาจจะต้องเบรกตัวเองไว้หน่อย
อ่ะ เสื้อตัวละ100 200นะคะแต่ซื้อทุกวัน
100-200นะครับผม ซื้อทุกวันใช่ประมาณนี้นะครับอาจจะมีโปรสงกรานต์โปรโมชั่นสงกรานต์
ทุกวันค่ะ 4.4 ไงคะอาจารย์พลาดไม่ได้
ใช่ครับผม 4.4 แล้วก็เดี๋ยวมีโปรสงกรานต์อีก
5.5ด้วย5.5ทุกเดือนจะมี
ใช่ครับผมฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายไว้ให้ดีครับแล้วก็เป็นเดือนที่เป็นเดือนที่ชาวราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกลงทุน
อืม
มีคนมาหลอกลงทุนหรือว่ามีคนมาหลอกแบบว่ายืมเงินไปอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินในเดือนนี้นะครับจะดีที่สุดพยายามเก็บเงินเอาไว้อยู่กับตัวเองจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าจะลงทุนทำงานทำธุรกิจอะไรก็ทำคนเดียวนี่แหละครับดีที่สุดในเดือนนี้เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการซื้อมาขายไปมากๆนะครับ
อืม อ
ฉะนั้นืก็
ม
ถ้าชาวราศีกันทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกซื้อมาขายไปนะรวยนะครับปังมากแล้วก็ ดวงความรักคนโสดในเดือนนี้นะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยเดือนนี้ไม่ได้เด่นรักเท่าไหร่นะครับผม
ค่ะ
มีแบบมีมาไปไปนะครับผมแต่ว่ายังไม่ค่อยเจอคนที่แบบใช่ ไม่ค่อยเจอคนที่ถูกใจเท่าไหร่นะครับเป็นการรอคอยการเริ่มต้นรักครั้งใหม่ซะส่วนใหญ่
อืม
ก็จะเหมือนไพ่บอกว่าให้อดใจไว้นิดนึงให้รอไปก่อนนะครับผมยังไม่เจอคนที่ใช่นั่นเอง ต่อมาครับผม ก็จะเป็น ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะมีปากมีเสียงกันเอาไว้นิดนึงนะครับผม แล้วก็ จะพบเจอนะครับว่าแฟนเขาเรียกว่าอะไรล่ะแฟนเราเสน่ห์แรงนะครับผมเจ้าชู้ อาจจะออกลายเจ้าชู้ได้ฉะนั้นก็
อืม
ต้องอยู่ใกล้ๆเฝ้าระวังเอาไว้ให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้ห่างโอกาสที่ถ้าปล่อยให้คลาดสายตาปุ๊บอาจจะจับว่าไปคุยกับอาจจะเห็นว่าไปคุยกับคนนู้นคนนี้
อาจจะมีได้อืม
ใช่ครับผมฉะนั้นเดือนนี้ก็แนะนำว่าถ้าจะสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนก็ไปด้วยกันจะดีที่สุดนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็สุขภาพในเดือนนี้เด่นเหมือนกันของชาวราศีกันย์เด่นในเรื่องอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของการสุขภาพของที่ ชาวราศีกันย์ที่เป็นมานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมีอาการที่จะดีขึ้นในเดือนนี้นะครับแถมที่สำคัญนะครับผมใครที่วางแผนจะมีน้องนะครับผม
อืม มีโอกาส
ในเดือนนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีตรงนี้ด้วยนะครับมา ต่อมาครับก็จะเป็นดวงเสี่ยงโชคนะครับดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับผมชาวราศีกันย์ยังไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับเล่นได้แต่ว่าพอประมาณนะครับผมยังไม่ค่อยเด่นมากนะครับแล้วก็ การลงทุนในเดือนนี้ก็จริงๆก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ลงทุนเท่าไหร่
อืม
นะครับผมต่อมาครับผมก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำบุญกับพวกผู้หลักผู้ใหญ่นะบ้านพักคนชรา หรือจะทำบุญกับคนพิการแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นการทำบุญกับเทพที่เป็นพวกผู้หญิงเป็นพระแม่อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะได้รับพวกเสน่ห์
อืม ค่ะ อืม เสริมเรื่องรัก
เสริมเรื่องความรักกลับคืนมาด้วยนะครับผมแล้วก็เสน่ห์ตรงนี้จริงๆก็เป็นเสน่ห์ที่อาจจะทำให้คนเอ็นดูเราทำให้ค้าขายง่ายขึ้นด้วยนั่นเอง
อืม อืม
นะครับผมโอเคสรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนเมษายนนี้นะครับผมเรื่องของการงานเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับผมผู้ใหญ่อุปถัมภ์แบบขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่า ธุรกิจก็ตามนะครับผมผู้ใหญ่จะเอ็นดูมากๆแนะนำให้ เดือนนี้ชาวราศีกันย์ออกสังคมบ่อยๆเจอคนใหม่ๆบ่อยๆนะครับเราจะได้รับข่าวดีได้รับโอกาสที่ดีครับเรื่องของการเงินครับผมก็มี ค่าใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ก็มีให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนแล้วก็การยืมเงินนะครับ ดวงความรักของคนโสดนะครับในเดือนนี้ก็คือเรื่อยๆนะครับผมยังไม่เจอคนที่ถูกใจเท่าไหร่ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับผมอันนี้ต้องระวังให้ดีเลยเพราะว่ามีการทะเลาะมีปากมีเสียงเกิดขึ้นเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็การไปไหนมาไหนเนี่ยควรจะไปด้วยกันไม่ควรจะแยกกันไปนะครับแยกกันไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ควรจะห่างกันเยอะเพราะว่ามีดวงที่แฟนเราจะเจ้าชู้ขึ้นมาด้วยในเดือนนี้นะครับเสน่ห์แรงแล้วก็ต่อมาเนี่ยดวงสุขภาพนะครับผมก็ดวงสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นแถมนะครับผมใครที่ตั้งใจจะมีน้องก็เดือนนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีด้วยนะครับการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นการทำบุญกับผู้สูงวัยนะครับผมคนแก่นะครับหรือจะเป็นคนพิการคนยากไร้ก็ได้นะครับแล้วก็การขอพรการไปมูกับพระแม่ทั้งหลายนะครับที่เป็นเทพที่เป็นผู้หญิงนะครับผมก็จะได้รับเรื่องของเมตตากลับมานะครับก็จะช่วยเรื่องของความรักแล้วก็การงานด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วครับกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับผมประสบความสำเร็จนะครับผมในทั้งหน้าที่การงานการเงินนะครับแล้วก็สุขภาพแล้วก็ความรักด้วยนะครับผมใครที่เดินทางไกลนะครับก็อย่าลืมนะครับตรวจเช็คสุขภาพร่างกายเช็คสภาพรถกันดีๆนะครับผมขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ